ทราบหรือไม่ครับว่าทุกวันนี้คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ยต่อคนเท่าไหร่ จากการสำรวจพฤติกรรมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยปี 2559 พบว่าจำนวนชั่วโมงการใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ย 6.4 ชั่วโมงต่อวัน คิดเป็น 45 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยเฉพาะสมาร์ทโฟนยังคงเป็นอุปกรณ์หลักที่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตนิยมใช้สูงสุด ซึ่งมีจำนวนผู้ใช้งานมากถึง 85.5% และมีจำนวนชั่วโมงการใช้งานโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 6.2 ชั่วโมงต่อวัน เมื่อคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตมากมายขนาดนี้ แน่นอนครับ ปัญหาต่างๆ ก็ย่อมตามมา น้องๆ สมัยนี้ใช้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตท่องโลกอินเทอร์เน็ตเพื่อเรียนรู้ และค้นหาข้อมูลจากหน้าเว็บไซต์ต่างๆ แต่บางครั้งน้องๆ อาจเจอกับเนื้อหาออนไลน์ที่ไม่เหมาะสม
ถ้าน้องๆ พบเจอปัญหาเว็บไซต์ หรือเนื้อหาออนไลน์ที่ไม่เหมาะสม ให้พี่หมีช่วยดูแลนะครับ เพียงโทรมาที่ 1212 ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนปัญหาออนไลน์ หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน 1212 OCC เพื่อแจ้งข้อมูลให้กับพี่หมี พี่หมีจะไปประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง น้องๆ ก็จะได้ใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัยขึ้นครับ
ในยุคโซเชียลแบบนี้ อินเทอร์เน็ตตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคุณแม่ให้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะทำงาน หาเมนูทำอาหาร ดูซีรีส์ หรือช้อปปิ้งออนไลน์ก็ตาม ทำให้คุณแม่ยุคใหม่สะดวกสบายมากขึ้น แต่บางครั้งก็ต้องหงุดหงิดเมื่อสินค้าที่ส่งมาผิดแบบหรือแตกเสียหาย
ใจเย็นๆ ครับคุณแม่ เพียงคุณแม่แจ้งพี่หมีผ่านแอปพลิเคชัน หรือหมายเลขโทรศัพท์ 1212 พี่หมีก็จะนำข้อมูลไปประสานกับร้านค้า และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาให้ครับ
ปัญหาที่เกิดจากสังคมออนไลน์เป็นภัยใกล้ตัว สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จึงมอบหมายให้สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ องค์การมหาชน หรือ ETDA จัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนปัญหาออนไลน์ 1212 OCC เพื่อเป็นศูนย์กลางในการรับเรื่อง และประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาออนไลน์ โดยสามารถติดต่อได้ที่ สายด่วน 1212 หรือแจ้งผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน 1212 OCC ได้ทั้ง iOS และ Android ครับ